พอต้นเขาพูดว่าอีกไม่กี่วันก็แข่งแล้วใน meaning ของเขาคืออะไร แล้วเราจะไปแก้อะไรกันทัน ถูกป่ะฝรั่งเลยแถให้เลยแบบ ข้ออ้างอ่ะเพื่อ support ตัวเองอะลูก
โอเคครับ
ทำให้ตัวเองผิดน้อยลงอ่ะในการที่พยายามจะบอกเขาว่าการที่เราออกคนนึงเนี่ยมันไม่ได้เดือดร้อนมากเพราะว่า เราไม่ต้องมีบทม้าก็ได้
อืม
เพราะว่า เจ้าชายไม่จำเป็นต้องขี่ม้าหรอกบอสเล่นเป็นม้าให้มันเล่นเจ้าชายแทนแล้วเจ้าชายก็ไม่ต้องขี่ม้า เท่กว่า
อ่า
คิดเป็นภาพ
ครับ
เข้าใจยัง
เข้าใจครับ
เอาใหม่
ขอโทษครับ
ดี
นี่เบอร์เฮ้ย
พี่ต้น ไป warm ใกล้ๆน้องปั๋มแล้วก็เหมือนหาจังหวะเองถ้าเรารู้สึกอยากถามเมื่อไหร่ก็ถามโอเค
เฮ้ยเลิกแซวได้แล้วนะมาซ้อมกันเถอะป่ะ เหลือแค่ฉากสุดท้ายแล้วไปซ้อมกันเถอะเบน
มองหน้าเขาเขายิ้มอยู่เรารู้สึกอะไร
เราเล่นไม่ได้อะ
ทุกคนนิ่งเบนมองทุกคนทุกคนรอเบนอยู่
เราขอถอนตัว
ดี
เฮ้ยทำไมอะเบน อีกไม่กี่วันก็ต้องแข่งแล้วนะ
ก็ไม่ได้จะแข่งพวกนี้ซะหน่อย ให้ไอ้บอสมันเล่นแทนก็ได้ พระเอกไม่จำเป็นต้องขี่ม้า เท่กว่าตั้งเยอะ
ดีแล้วเป็นไรทำไมต้องเฟลตัวเองตอนหลัง
มันรู้สึกว่าเท่กว่าตั้งเยอะมันฟังดูแปลกๆ
อ่ะเปลี่ยนก็ได้ อยากเปลี่ยนปะล่ะอนุญาตให้เปลี่ยน
ไม่เป็นไรครับประเด็นที่ผมพูดมันเหมือนพูดตามบทไม่ได้อย่างนี้เอาไม่เป็นไร
แล้วหนูอยากพูดอะไรจริงๆแล้วอ่ะ
เท่กว่าตั้งเยอะ มันอะเท่ แม่งไม่มีม้าก็เท่กว่าตั้งเยอะ อะไรประมาณนี้
ไม่ต้องขี่ม้ามันเท่กว่าตั้งเยอะ
ไม่มีแผนไม่มีเท่ตั้งเยอะ โอเค
ปรับได้อนุญาตซีนนี้มันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น โอเคปะ ซ้อมเองทีเดียวเราไทยครูจะเปลี่ยนซีนละ
โอเคครับ
อันเนี้ย ครูขอความจริงจังของเบนมากขึ้น
ครับ
เราขอถอนตัวคือตอนแรกเราแคร์เขาอยู่เรามองหันไป แคร์เพื่อนคนเนี้ย เฮ้ยเราเล่นไม่ได้แล้วอะ เออปะ อะไรกดดันเราแบบเพื่อนทุกคนความหวังมาอยู่ที่เราหมดเลยอะ แต่เราไม่สามารถอยู่ทีมต่อไปเราไม่อยากเห็นคนสองคนนั้นอะ เราไม่แคร์ใครแล้วตอนเนี้ย
โอเคครับ
เราขอถอนตัว
โอ้ย
แรงๆเลยเพราะมันจะถ้ามันไม่แรงมันจะไม่ส่งผลกับปั๋มเข้าใจป่ะลูก ตอนนี้กลายเป็นคนไม่แคร์คนอื่นไปเลยอะ อ่ะป่ะ
เฮ้ยหยุดแซวได้แล้วนะมาซ้อมกันเถอะป้าเนี่ยเหลือแค่ฉากสุดท้ายแล้วเบนไปซ้อมกันไป
ยิ้มเลย ตึงรู้สึก
ซ้อมกัน
เราเล่นไม่ได้อะ
เฮ้ย
React จากทุกคนก่อน
เราขอถอนตัว
เฮ้ย ทำไมอะเบน อีกไม่กี่วันก็ต้องแข่งแล้วนะ
มันก็ไม่ได้จะแข่งพรุ่งนี้ซะหน่อย
เออไม่แคร์เลยตรงเนี้ยปัดความรับผิดชอบสุดๆสุดๆปัดความรับผิดชอบสุดๆเลย
มันไม่ได้จะแข่งพรุ่งนี้ซะหน่อย ให้บอสมันเล่นแทนก็ได้
เออ
พระเอกไม่จำเป็นต้องขี่ม้าเท่กว่าตั้งเยอะ
เออ เออ แล้วมันอะไรต่อนะโทษที อ่ะโอเคถึงเมื่อกี้แล้วค่ะเท่กว่าตั้งเยอะอ่ะค้างไว้เดี๋ยวกูบล็อกต่อ ถอยหลังไปหน่อยได้ปะคะถอยหลังไปหน่อย
ครับ โอ้ย
ดีแล้วนะเบนต้องมาแบบตอนที่อธิบายเนี้ยต้องไม่แคร์เลยอะจนปั๋มจนรู้สึก fail มากอะ
แล้วพอจบบทนี้ไปต้นหายไปไหนอะ เหลือเราสองคน
ไม่มันยังอยู่แล้วเดี๋ยวมันเป็นซีนปั๋ม
เท่าฉัน
อ่ะยืนยืนนะเวลายืนอะ ปั๋มมันลงไปลึกหน่อยโอเคลึกไปลูกเวลาต้นขึ้นมาต้องขึ้นมาระดับ ซ้อนไหล่หน่อยเออ ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นยืนปกตินั่นแหละเออเบน ขี่ม้าเท่ต้องเยอะฉีกนี่แล้วถูกป่ะหยุด
ครับ
เออ ทุกคนเงียบทุกคนเงียบฮือฮาฮือฮาอยู่ทุกคนแบบคุยกันในข้างหลังคาวซีนคุยกัน ต้นแบบหันไปคุยกับปั๋มมันไม่ได้อะปั๋มอะไรก็ได้เล่นเบาๆลูกแล้วแต่ว่าอยากพูดอะไรนะ เบนหันไปมองเพื่อน หันไปมองปั๋มคนเดียวโทษที หลังจากที่แบบมันเท่กว่าตั้งเยอะอะ นี่โกรธแล้วนะนี่โคตรปัดรับผิดชอบเลยนะเห็นป่ะสิ่งที่เขาทำคือแบบให้บอสเล่นก็ได้แบบมันเท่กว่าตั้งเยอะอะมันทำให้หนูรู้สึกอะไร
เท่กัน
โกรธทำไมทำแบบนี้
เออมองแบบ โกรธเลยอะโกรธมองหันมามองไม่มองปั๋มดีกว่าขอโทษ มันเท่กว่าตั้งเยอะอะ เออหนูมองเบนไว้นะ เออ ขอโทษเออ มันเท่กว่าตั้งเยอะอะ แต่มันก็ต้องพูดอะเดี๋ยวนะ เอาไปหละก็ได้เพิ่มมา มันเท่กว่าตั้งเยอะอะทุกคนฮือฮาฮือฮาแบบเฮ้ยทำไมเป็นทำอย่างเงี้ยแบบแล้วเราจะทำยังไงต่อไปเราไปนะเดินเลยลูกประตูอยู่นู่นเราเดินผ่าน
ไปแล้วไปแล้ว
คือพูดสวนเลยสวนเลย
ไปแล้ว
ปั๊มรู้นะว่าเบนเป็นอะไรอ่ะแต่ทำไมเบนต้องทำแบบนี้ด้วย
เออ อ่ะหยุดไม่ต้องประมาณนึง หยุดเพราะเสียงเขาถูกป่ะ
ครับ
ทำไมเบนต้องหนีทุกอย่าง
ทำไมเบนต้องหนีทุกอย่างอย่างนี้ทุกครั้งเลย ดูปั๋มสิ ไม่มีอะไรสู้เบนได้เลยร้องก็ร้องไม่เก่งเต้นก็เต้นไม่ได้แต่ปั๋มก็สู้
ใช่
หันไปพูดเลย
ใช่เราเป็นคนห่วย เลิกยุ่งกับชีวิตของฉันสักทีเอ้ย เลิกยุ่งกับชีวิตของเราสักทีเถอะเลิกยุ่งกับชีวิตของเราสักทีเถอะมันแปลกๆอะ
แบ่งเรื่องให้ได้
ฉันก็ได้
ทำไรพุ่งเลย ใช่ เรามันคนห่วย
เออ
เลิกยุ่งกับชีวิตของเราสักทีเถอะ
ปั๋มรู้แหละ
เดินไปเรื่อยๆเบนเดินไปเรื่อยๆนะ
ว่าที่ทุกครั้งที่ผ่านมาเบนโทษแต่พ่อเบน
ครับ
ตอนนี้ปั๋มรู้แล้วว่าปัญหามันเกิดจากใคร
อ่ะโอเคมันจะเป็น moment นี้นะเบน เออ ไม่เท่กว่าตั้งเยอะทุกคนเฮ้ยทำยังไงอะเราต้องทำไมทุกคนคือฮางฮาอยู่เราไปล่ะเดินฉีกตัดหน้าปั๋มมาเลยปั๋มหยุดด้วยเสียง ปั๋มรู้นะว่าเบนเป็นอะไรหยุดเดินใช้หูฟังอย่างเดียว แต่ทำไมเบนต้องทำแบบนี้ทำไมเบนต้องหนีทุกครั้งเลยอ่ะเบนดูปั๋มดิไม่มีอะไรสู้เบนได้เลยร้องก็ร้องเก่งเต้นก็เต้นไม่ได้แต่ปั๋มก็สู้มันกำลังด่าเราอยู่ อะไรที่เรารู้สึกว่าเราต้องอยากหันอะ
อะไรที่มันรู้สึกนะ
ทำไมถึงอยากหันไปว่าเขาคำไหนที่รู้สึกคำไหนของปั๋มที่ทำให้เรารู้สึก
เรามันคนห่วยเอ้ยฮะ คำไหน
คำไหนของปั๋มที่ทำให้เบนรู้สึก
อ๋อ ไม่มีอะไรสู้เบนได้เลยด้วย
ฮะ
ไม่รู้ครับ
คือจริงๆมันรู้สึกก็อยากด่ากันตรงนี้แหละทำไมมันต้องหนีทุกอย่างทุกครั้งเลยอ่ะ คือมันเพื่อนเรามา10 ปีแล้วมันเห็นแกหนีแบบทุกครั้งอ่ะประกวดอะไรแบบนี้ขี่เกียร์ตลอดเวลา
อืม อืม
ทะเลาะกับพ่อคนนี้ออกจากบ้าน
อ่า
อะไรหนีทุกครั้งอ่ะ มันจี๊ดเราอ่ะเข้าใจป่ะ
ครับ
เราไม่แต่ปั๋มก็สู้หันไปตอบเลยใช่
ใช่
เรามันห่วย
เรามันห่วย
พูดดีๆพูดเหนือเรามันห่วย คือจะมีโมเมนต์แบบเขาด่าเราแต่ปั๋มก็สู้ใช่เรามันห่วยอ่ะ
เออห่วยอ่ะ
แล้วอันเนี้ยมันแบ่งหนึ่งเรื่องคือมันเหมือนแบบตอกย้ำตัวเองอะลูกมันเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
อ่า
เหมือนแบบ เหมือนเขาด่าเรามาเรายอมรับก็ได้อะไรเงี้ย
ครับ
เรามันห่วย
เออเรามันห่วย
ขึ้นเลยนะใช่เรามันห่วยเดินเข้าไปใกล้ๆเขา
พักเลย
เลิกยุ่งกับเราสักที
พักเลยฮะ
พักเลยดีกว่าอยากพักวะล่ะ
ล้มแล้วล้มแล้ว ปั๊มดูแล้วว่าแล้ว แบบ
ไม่ต้องล้มหรอก
<laughs> พูดเล่น
อ่ะมา
อันนี้พูดเล่นครับ
เดินมาใหม่ เท่กว่าตั้งเยอะแต่ครูเล่นเป็น
เท่กว่าตั้งเยอะ
ครูเป็นฮือฮาฮือฮาอยู่ข้างหลัง นี่เราตอนนี้เราอยู่นี่เอาอยู่นี่กันอยู่ใช่ไหมโอเค ครูเป็นใครสักคนที่อยู่ข้างต้น มา
เท่กว่าตั้งเยอะ
เฮ้ยเราทำยังไงอะต้น ทำยังไงพูดดีปั๊มพูดดี พูดดี อันนี้ไม่รอเลยไปละเราไปละไม่ต้อง
ปั๊มรู้นะว่า
take time นานเลย
ไม่ต้องรอเขาพูดเลยไปเลย
ไม่ต้องรอไปเลย
ไปฮะ
ไม่ต้องหันมาด้วยไม่ต้องหันมาด้วย แกเล่นกันไปเองอะเท่กว่าตั้งเยอะ
เท่กว่าตั้งเยอะ
ฮือฮาฮือฮาไปข้างหลัง ไปเลย
ไปครับผม
ปั๋มรู้นะว่าเบนเป็นอะไรอ่ะ
หยุด
แต่ทำไมเบนต้องทำแบบนี้ด้วย ทำไมเบนต้องหนีอย่างนี้ทุกครั้งเลย
เปิดคนดูหน่อยลูก
เปิดคนดูนะ
เบนปั๋มสิไม่มีอะไรสู้เบนได้เลยร้องก็ร้องไม่เก่งเต้นก็เต้นไม่ได้แต่ปั๋มก็สู้
แล้วเป็น 45 องศา
ใช่เรามันคนห่วย
เดินเข้าไปหาเขาเลย
เลิกยุ่งกับชีวิตของเราสักทีเถอะ
ปั๋มรู้แล้วว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเบนโทษแต่พ่อเบน
เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวก่อน
ตอนนี้ปั๋มรู้แล้ว
มี react หน่อยลูกชีวิตนี้เขาไม่เคยผลักเราเลยนะ เออใช่เป็นหน่วยเลิกยุ่งกับชีวิตเราทีเถอะแบบ ไม่เคยผลักเลยอะผลักเสร็จแล้วไปด้วยนะเลิกยุ่งกับชีวิตเราทีเถอะเดินไปเลยอันนี้พูดไล่หลังมาเลย
ปั๋มรู้แล้วว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเบนโทษแต่พ่อเบนตอนนี้ปั๋มรู้แล้วว่าปัญหามันเกิดจากใคร
หยุดก่อน ได้ยินคำว่าพ่อหยุดได้ยินคำว่าพ่อหยุด
พอหยุด
อ่ะเอามาผลักใหม่ ตอนผลักขึ้นทุกคนก็แบบเฮ้ยปั๊มเข้ามาเข้าใจปะ
ปั๊มโฮเร็ว
คอลเซ็นเตอร์คอลเซ็นเตอร์
ตัวเซนเตอร์เร็ว
เรานะ
พี่เป็นไรเปล่า
เล่นเบา
โอเคโอเค
ตายแล้ว
ๆแค่
โอเค
เจ็บตรงไหนอะไรเงี้ยเอามา
ต้น เหมือนกัน
เป็นเพื่อน
เอาตรงนี้เลยหันหลังไว้หันหลังไว้
กูเมเลยจ้า
ปั๊มรู้นะว่าเป็นอะไร ทำไมต้องหนีทุกครั้งเลยขึ้นตรงนี้ ทำไมเบนต้องหนีทุกครั้งเลย
ทำไมเบนต้องหนีอย่างนี้ทุกครั้งเลยเบนดูปั๋มสิไม่มีอะไรสู้เบนได้เลยร้องก็ร้องไม่เก่งเต้นก็เต้นไม่ได้แต่ปั๋มก็สู้
ใช่แล้วมันคนห่วยเลิกยุ่งกับชีวิตของ เลิกยุ่งกับชีวิตของเราสักทีเถอะ
เอาให้เข้าปาก
มันไม่เข้า
เลิกยุ่งกับเราทีเถอะ ก็ได้
เลิกยุ่งกับเราสักที
เลิกยุ่งกับเราทีเถอะคืออะไรคือเป็นเพื่อนกันมา10
เลิกยุ่งกับ
ปีอะ คนนี้ก็ไม่เคยด่าเราแบบเนี้ย
เลิกยุ่งกับเราสักทีเถอะเลิกยุ่งกับเราเอง
คือมันเหมือนยอมรับตัวเองไม่ได้ถามว่าเราเป็นแบบที่เขาพูดป่ะเราเป็นแต่เราแสดงออกในการโมโหกบเกิน เข้าใจป่ะ
ครับ เลิกยุ่งกับเราสักทีเถอะไม่ต้องชีวิตก็ได้นะคุณเนาะ เพราะมันขัดมันพูด
เอาให้เข้าปากฝรั่งอะ
ครับ เลิกยุ่งกับเราสักทีเถอะ เลิกยุ่งกับเราสักทีเถอะ
มา ไปดูสิฟังไม่ได้สู้ร้องก็ร้องไม่เก่งเต้นก็เต้นไม่ได้ ส่งลายสุดท้ายดิ
เบนดูปั๋มสิไม่มีอะไรสู้เบนได้เลย
ยืนดีๆปั๊ม
ร้องก็ร้องไม่เก่งเต้นก็เต้นไม่ได้แต่ปั๋มก็สู้
ใช่ เรามันคนห่วยเลิกยุ่งกับเราสักทีเถอะ
เฮ้ย
ไป
ปั๋มรู้แล้วแหละว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเบนโทษแต่พ่อเบน
หยุด
ตอนนี้ปั๋มรู้แล้วว่าปัญหา
ไม่มองนะไม่หันไม่มอง
มันเกิดจากใคร
ไม่หัน
ไม่หันเลย มันเกิดใครด่าใช่ไหมว่าถึงพ่อเดินออกไปเลย
ไป
ปั๊มพอเขาเดินออกเป็นเนี้ยอินเทอร์เบนเดี๋ยวก่อนเบนจะไปจริงๆเหรอเบน เข้าใจปะ
มันขัดปากอะประโยคเนี้ยแบบ
ก็เอาหนูเอา
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนแต่ตอนนี้เดี๋ยวก่อนไม่ได้แล้วอะเราเห็นว่าเขาจะไปแล้วอะเบน
ไอ้ใจเย็น
เบนเบนก็ คิดดีๆนะอะไรอย่างงี้ก็ได้ แล้วแต่ เสนอมา คือมันจะเป็นโมเมนต์
มันแปลกๆ
เฮ้ยเบ
คิดเองน้องปัง
น
ไม
เดินไปค่ะ
่
เดี๋ยวก็เดินตามได้เดี๋ยวก่อนที่เป็นเขาเนี่ยปั๊มจะฉีกออกมาจากกลุ่มเพื่อที่จะเข้าเพลงเดียว
Dramatic scene.
อย่าไปยืนทับกับกลุ่ม เบนเบน ไฟเฟดป้าบ
โอ้โห
คว้าไมค์แถวในฉาก
สีนี้
เพราะเดี๋ยวตอนนี้เราจะติดไมค์แบบนี้ ไฟขึ้นมารู้ไหมว่า
หืม
อยากได้
ใจมันวิวส่งไปให้เขา
มีที่บ้านมี
ตอนที่เธอ
จริงเหรอ
เออ
บอกลา
ดีวะ
iPad
แล้วก็ใช้ stage ได้แหละ
ดี
แต่เดี๋ยวค่อย
เครื่องอะไรวะ
ซื้อที่ฮาวายมาหมื่น
สลบ อ่ะขอ run scene นี้
ครับได้ครับ
จำได้ปะเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ไม่ได้ครูหยุดนะ
เฮ้ยไปจริงๆใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
เบน เบน
เจมิน
เบนส่งให้ปั๊มหน่อยเวลาเดินอ่ะเดินออกมานี่เลย
ปากเลยวะ
เข้าใจว่าเดินออกมานี่เลย
แปลกอ่ะ
ไปเรื่อยๆเลยนะ
เดิน
เดินฉีกมาใจมันเวทีมัน
ครับผม
เอาตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมคะ
น้อย เอาตั้งแต่แรก
แมงวันนี่มันลงหลัง